สวัสดีค่ะ
หนูมาจากโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา ตำบลปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2 ในวันนี้พวกหนูจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง จิตอาสาลูกฟ้าขาวค่ะ โดยโครงงานนี้มีการสืบสานมาจากพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ค่ะ จากพระราชกระแสรับสั่งดังกล่าว พวกหนูเห็นความสำคัญของการทำโครงงานโรงเรียนคุณธรรม เนื่องจากโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่เขตชุมชน ทำให้ผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำอาชีพรับจ้าง หรือทำงานโรงงานอุตสาหกรรม ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนขาดความรับผิดชอบ ขาดระเบียบวินัย และขาดการมีจิตอาสาที่ดี ทางโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา และทีมสภานักเรียน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดี ถวายในหลวง เกี่ยวกับความมีจิตอาสาขึ้น
วัตถุประสงค์โครงงาน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของจิตอาสา และนำไปปรับใช้ต่อยอดได้ในอนาคตค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของงานจิตอาสา 2. เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดี และฝึกให้นักเรียนเป็นผู้มีจิตอาสา 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ การศึกษาวิเคราะห์ประชากรเป้าหมาย ได้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดบางพูดใน จำนวน 127 คน ปัญหา เนื่องจากในปัจจุบันโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา กำลังเผชิญกับปัญหาอันเนื่องมาจากความเจริญของสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของนักเรียน ทำให้นักเรียนมองข้ามคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามของไทย กลายเป็นบุคคลที่เห็นแก่ตัว มีค่านิยมทางวัตถุสูงขึ้น เกิดการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน สาเหตุ ปัจจัยภายใน นักเรียนขาดจิตสำนึก และไม่รู้จักการเสียสละ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยส่วนรวม ปัจจัยภายนอก สภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดความเห็นแก่ตัว นักเรียนขาดแบบอย่างในการดำเนินงานด้านจิตอาสา
เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา จำนวน 127 คน ได้เข้าร่วมโครงงานจิตอาสาลูกฟ้าขาว และตระหนักถึงความสำคัญของจิตอาสา มุ่งเน้นปลูกฝังจิตสำนึก ฝึกให้นักเรียนมีจิตอาสา เสียสละประโยชน์ส่วนรวม ช่วยเหลือผู้อื่น และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ทางแก้หรือวิธีดำเนินโครงการ วิธีดำเนินโครงการจิตอาสาลูกฟ้าขาว กลุ่มนักเรียนแกนนำได้ใช้กระบวนการของ PDCA เป็นเครื่องมือเพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานให้เป็นระบบ และมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินโครงงาน ขั้นสร้างกลุ่มนักเรียนแกนนำเพื่อระดมความคิดจากใบงานตอบคำถาม 5 ข้อ แล้วประมวลสิ่งที่วิเคราะห์ได้เป็นแผนผังมโนทัศน์ จากนั้นสร้างความมีส่วนร่วมผ่านประชามติ ด้วยการจัดค่ายคุณธรรมลูกฟ้าขาวให้กับนักเรียน และมีการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้แผนผังมโนทัศน์ โครงงาน เพื่อสำรวจปัญหาข้อมูล สถิติ นำข้อมูลไปปรับปรุงแผนผังมโนทัศน์ และจัดทำโครงร่างโครงงาน จากนั้นทำงานในช่วงที่ 1 และมีการประชุมเพื่อทบทวนการทำงานในช่วงที่ 1 เพื่อนำไปสู่การลงมือทำงานในช่วงที่ 2 ตามกิจกรรมที่กำหนด นอกจากนี้มีการประชุมสรุปผล จัดทำเล่มรายงาน แผ่นพับนำเสนอ และจัดตลาดนัดโครงงานคุณธรรมเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ
กิจกรรมเด่นโครงงานจิตอาสาลูกฟ้าขาว นักเรียนแกนนำได้แบ่งไว้ทั้งหมด 3 ด้านคือ 1. งานจิตอาสาต่อวัดบางพูดใน ดังนี้ กิจกรรมล้างห้องน้ำวัดบางพูดใน ช่วยกันทำความสะอาดลานวัดบางพูดใน 2. งานจิตอาสาต่อชุมชนวัดบางพูดใน กิจกรรมโยน EM บอลลงในคลองบางพูด กิจกรรมขุดลอกคูคลองบางพูด
3. งานจิตอาสา ต่อโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา กิจกรรมทาสีนี้เพื่อน้อง กิจกรรมทาสีรั้ว กรรมปลูกต้นเข็มเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10
และทั้งหมดนี้คือ การดำเนินงานโครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดี ถวายในหลวง ของพวกหนูค่ะ